อากาศประหลาดประหลาดครับ ร้อนร้อนหนาวหนาว กลางคืนหนาว ช่วงกลางดึกหนาวน้ำค้างครับเช้ามา19องศา แต่พอสายสายมา ล่อเข้าไป20กว่า30องศาครับ ร่างกายปรับไม่ทัน ฝุ่นเยอะด้วยเรื่องของเรื่อง เพราะว่ามันน้ำค้างครับมันไม่ใช่ลม วันนี้ไม่มีลมครับลมนิ่ง วันนี้ลมนิ่งมาก เชียวมีอะไรนั่งหนาเนี่ย เช็คเสียงหน่อยครับ ออกไปส่งปิ่นโตเจ้านายครับ ออกไปส่งปิ่นโตเจ้านายครับโอเคเสียงมาครับ สวัสดีทักทายยามบ่ายวันจันทร์ครับทุกคน ออกไปส่งปิ่นโต กำลังว่าจะซักผ้า เสาร์อาทิตย์งานยุ่งจนไม่ได้ซักผ้าพี่น้องเอ้ยวิ่งตลอดเหมือนหมาบ้าเลย แช่ผ้าไว้ว่าจะซักผ้าต้องวิ่งออกไปส่งปิ่นโตเขาอีก เลยยังไม่ได้ซักเลย ข้าวก็กินรีบๆ อะไรก็ความถูกลบ เข้าบ้านเข้าบ้านครับ จะได้ซันซักผ้าไหมนี่ต้องรีบไป รับนักเรียน บ่าย 2:30 แดดดีจริงๆครับวันนี้ แดดแบบนี้นะ เครื่องผมไลฟ์ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก Samsung A55 มันจะไม่55แล้วมันจะฮี่ฮี่อย่างเดียวแล้วมันจะน็อกอย่างเดียว ร้อนไวจริงๆ สั่ง Xiaomi Redmi Note 14 มา ก็ตามราคานะ ของมันราคา 6,000 กว่าบาท มันคงมาเทียบกับ Samsung A55 ราคาหมื่นกว่าไม่ได้หรอก ใช้งานทั่วๆไปได้อยู่ เล่นไลน์เล่นเฟซไถฟีดหน้า Facebook ดูไลน์ดู YouTube อะไรได้อยู่แต่พอมาจะตัดต่อไฟล์วิดีโอ 4K มันกระตุกเป็นเจ้าเข้าเลย ทำไม่ได้เลยครับ ถ่ายความละเอียด 2.7K 4.0K มาเนี่ย ดูไม่ได้เลยครับ ดูได้แค่ 1080p แต่ดูใน YouTube ดูอะไรดูได้ แต่ว่าเวลาจะตัดต่อคลิป จะทำงานอ่ะ มันนำเข้าไฟล์วิดีโอความละเอียดไปตัดต่อไม่ได้ Samsung A55 ว่าแย่ๆมันก็ยังทำได้อยู่นะ ตัวนี้ไม่ได้เลยครับ กระตุกยับเลย
Rear.
เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้ จะซักผ้าได้ไหมเนี่ย ทันไหมซักผ้า บ่ายโมงครึ่ง บ่ายสองครึ่งมีเวลาอยู่หน่อยหนึ่งแดดแจ๋เลย แดดแจ่มมากเลย มีอะไรมาส่ง อะไรมาส่ง มีของมาส่งครับ จะซักผ้าซะหน่อย ขออนุญาตเอาออกจาก อันนี้นะครับ ออกจาก ขาตั้ง แล้วใส่ขานี้ครับจะได้สูงสูงหน่อย สวัสดีพี่มาศครับเป็นยังไงบ้างพี่มาศเงียบจังเลยสบายดีไหม ออกไปส่งของมาพอดี ของมาส่งครับ เอาไปส่งปิ่นโตเจ้านาย มันจะบันทึกวิดีโอได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะได้อะไรอยู่ เดี๋ยวเอา กล้องมาบันทึก แกะกล่องก่อนครับ แช่ผ้าไว้ว่าจะซักผ้าวิ่งออกไปส่งปิ่นโตเลยยังไม่ได้ซักเลยครับ มาของมาส่งอีก ของมาส่งก็ต้อง แกะก่อนครับ หยิบอุปกรณ์กันครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วต้อง แกะกล่อง ต้องบันทึกวิดีโอไว้ครับ แกะกล่องก็ต้องทำคลิปบันทึกวิดีโอไว้ เผื่อมันมีปัญหา ขอบคุณพี่มาศนะครับ วิ่งออกไปเอากล้องตัวนี้มาครับ จะบันทึกคลิปวิดีโอการแกะกล่อง โอเค น่าจะได้ มาแล้วครับพี่น้อง เป็นอะไรมาดูกัน พี่มาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เห็นเงียบๆ ร้อนไหม สั่งสายไมค์มาครับ สายไมค์ความยาว 5 เมตรครับ แล้วก็ กล้องตัวนี้มันเห็นไหมเนี่ย เขาบอกว่าชัวร์ชัวร์นะ แท้ชัวร์หรือเปล่า หรือก๊อปชัวร์ ยี่ห้อชัวร์ อันนี้สายไมค์ 5 เมตรครับ 200 กว่าบาท ส่วนอันนี้ไมค์ยี่ห้อชัวร์ครับ ชัวร์แท้หรือว่าชัวร์ก๊อป ชัวร์แท้หรือชัวร์ก๊อป มาแวว Multi-purpose Microphone SV100 แดดมันส่องครับ แดดส่องครับ มีสายมาด้วยเนี่ย โอ้ เราก็ไม่รู้ เห็นมันลงรูปมีแต่รูปไมโครโฟน SV Series Shure User Guide ก็น่าจะแท้นะ ของผมสั่งสีขาวมา ชัวร์หรือเปล่า ชัวร์หรือมั่วนิ่มมีสติกเกอร์ สติกเกอร์มหาจักร สติกเกอร์มหาจักร ก็น่าจะแท้อยู่นะ ผมไม่มั่นใจว่าเขาให้สายมายาวแค่ไหนก็เลย สั่งสายมาต่างหาก สายก็ให้สีดำมานะครับ ชัวร์มีสติกเกอร์มหาจักรน่าจะแท้นะ ให้สายสีดำมา ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวจะต้องลอง มีสติกเกอร์ warranty สแกนเลยรับประกันเพิ่มอีก3 เดือน โอ้ย มีสแกนตรงนี้ด้วยนะครับรับประกันเพิ่มอีก3 เดือน ผมสั่งสายนี้มา มีสวิตช์ on off ด้วย เดี๋ยวจะลองทดลองดูว่าเสียงเป็นประมาณไหนนะครับ เขาให้สายมาอยู่แต่ผมสั่งสายต่างหากมาอีกว่าไป มีสายสีดำ ไม่มีซองมีแต่ห่อพลาสติกบับเบิ้ลมาแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยว่ากัน มันเคยใช้แต่ไมค์ราคา300-400 บาทลองใช้ไมค์ราคาหลักพันดูสิ มันจะดีจริงไหม ชัวร์ SV100 และสาย จัดไปครับพี่น้อง โอเค มีใครมาบ้างไม่รู้ไม่ได้นั่นเลย สวัสดีแม่ทองใบนะครับ อีมาก็บอกรีบไปซักผ้าเลยจะได้ทันแดดใช่ไหม แดดจะหมด <laughs> ขอบคุณนะครับแม่ทองใบ ขอบคุณพี่มาศด้วยนะครับ 16 นาที โอเค พอดีของเพิ่งมาส่งก็เลย แกะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ครับ สั่งไมค์ยี่ห้อชัวรุ่น SV100 มา แล้วก็สั่งสายแยกมาอีกต่างหากสาย 5 เมตร สายมันสั้นไป ขอบคุณแม่บายขอบคุณพี่มาศนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงเวทีนะครับ17 นาที พี่มาศบอกงานยุ่งใช่ไหม ไม่มีใครหรอกมีแต่พวกเรากันเองผมจะรีบไปซักผ้าแม่บายก็สวัสดีทุกท่านมาขอบคุณนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปซักผ้าก่อนครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับพี่มาศขอบคุณแม่บายครับสวัสดีครับ